สวัสดีครับ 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 ผู้ติดตาม สามร้อยสามสิบห้า คนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ วัดระฆังทรงเจดีย์นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะหนานะครับ พระอาจจะลง น่าจะลงชาติแดงไว้นะครับ หรือไม่ก็คราบน้ำหมากนะครับ แดงๆก็ตีไว้ก่อนคราบน้ำน้ำหมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ เป็นพระที่สวยในสายตาเราแท้ในสายตาเราขายในราคาเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ เดี๋ยวผมลง การติดต่อไว้อยู่เลยนะครับใน หน้า หัวข้อนะครับ นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพระค่อนข้างหนาไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับพระสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ บางคนดูอาจจะ เฮ้ยแท้บางคนดูอาจจะเฮ้ยเก๊นะครับบางคนดูพระสวยดีชอบนะไม่กล้าถามราคานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ นี่คือสโลแกนผมเลยนะครับ ต่อถูกต่อแพงไม่ว่ากันนะครับ ไม่โกรธเคืองกันนะครับ นี่คือสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ช่องทางนี้นะครับมันผมว่าดูง่ายนะครับใคร ก็เข้ามาดูได้ผมเปิดสาธารณะไว้นะครับเปิดสาธารณะไว้นะครับเปิดสาธารณะไว้นะครับโอ้โหดูลักดิ ตรงหน้าอกเนี่ยเก่ากิ๊กเลยนะครับนี่นะครับนี่นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ อืม โอ้โห แม่เจ้าเอ๋ยต้องดูให้ต้องดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับใครที่ชอบก็ทักมาราคาไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้นะครับ เปอร์เซ็นต์อาจจะแท้ในสายตาเราก็ขายในสายตาเรานะครับ ผมลงกล้องให้ดูแจ่มๆนะครับลงกล้องให้ดูแจ่มๆนะครับ อย่างนี้ท่านจะเห็นความสวยงามนะครับอยู่ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับบางทีลงกล้องนี้วิ่น่าจะดีเว้ยอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังแห้งสนิทนะครับตรงนี้แห้งดีนะครับ นี่ผมชอบรักตรงหน้าอกนี่นะครับ อืมมา เนี่ยภาพความสวยความงามมันอยู่ที่ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับ ต่ำบึกนะครับทรงเจดีย์นะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมได้นะครับดูทุกซอกทุกมุม อยู่ในกรอบเวลานะครับสี่นาทีนิดๆถึงห้านาทีนะครับสี่นาทีถึงห้านาทีนะครับในช่องทางนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อทางไลน์หรือเบอร์โทรมาได้นะครับ แต่ถ้าใครมันยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรชอบก็ดูไปก่อนนะครับเพราะบางที ซื้อขายไปแล้วเมียด่าอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับนะอ่ะ อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ โอ้โห มันเป็นพระที่ อ่านี่น่าจะเป็น อี พี นะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ผมลงผมก็ยังจำไม่ได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ